เรามาเริ่มแดกกันก่อนเลย โหคำแรกจัดไปดิ ใช้ได้นะผมว่า
Okay.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Sahudsanai MJ สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนี่แหละครับ มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตานิชชินซึ่งเป็นมาม่าเผ็ดผมเองก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะว่ามันจะเผ็ดมากแค่ไหน ก็นี่น่าจะเป็นซองแรกในชีวิตผมเลยที่ผมมากินผมอยากลองกินอะไรที่มันเผ็ดๆแบบนี้ดูนะครับ Spicy คูณ2 Ghost Pepper โอ้โหดูชื่อแล้วมันก็ น่าจะเผ็ดเหมือนกันนะครับมีผีด้วยครับไอตัวสีดำๆตรงนี้เลยเห็นไหมครับดูหน้ามันก่อนดิ <laughs> หน้ามันกวนตีนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอามาม่านี่ไปต้มเพื่อจะกินกันเลยนะครับ
No.
ไปกัน ครับ ก็สำหรับตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำกันอยู่นะครับในกระทะ น้ำกำลังเดือดอยู่เลยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงครับมี2อันเดี๋ยวเราก็จะเอามาม่าใส่ลงไปข้างในเลย
A few moments later.
นี่นะครับก็เป็นมาม่าที่เราลวกน้ำมา จากในครัวเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้ว กลิ่นก็จะ ก็หอมดีนะครับนี่เลยเครื่องปรุงเดี๋ยวเราจะมาใส่กันตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีจริงๆเลย5 ดาวนะครับ ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะซอส ใช่นี่คงเป็นซอสเดี๋ยวเราจะใส่ซอสกันไปก่อน ปั๊บ ปั๊บ อร่อยซอส ผงชูรส เพื่อความอร่อยของท่านผู้ชม ยังไม่หมดมีอีก โอ้ท่านผู้ชมดูสิครับ สีของผงชูรสมันนี่เป็นแบบสีเข้มมากเลย เราก็จะมา คนให้มันรสชาติมันเข้ากับเส้นนะครับผงชูรส โอ้โหน้อยเดียวเองลุงนี้ซื้อมาหลายๆซองดีกว่า เอาละครับทุกคน เรามาเริ่มแดกกันก่อนเลย โอ้คำแรกจัดไปดิ ใช้ได้นะผมว่า เหมือนเส้นจะแข็งไปหน่อย เหมือนว่าทีมงานผมลวกไม่หมดนะครับ แข็งนิดหนึ่ง โอ้ เผ็ดสมชื่อ ตอนแรกผมก็คิดว่าซื้อมาหลายซองกลัวจะกินไม่หมด เอาไปเอามา ซองเดียวมัน เกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวเลย ลุงนี้ซื้อมาอีกซองหนึ่งก็ยังดี เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคน สุดยอดไปเลยมาม่านี้ อีกนิดเดียว คำสุดท้ายแล้ว เผ็ดเหมือนกันนะครับ มาม่า หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรานิชชิน ก็รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ความเผ็ดก็ใช้ได้ ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ซองแค่ 10 บาทเอง
Okay.
เผ็ดเหมือนกันนะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามช่องของผมเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า